ปล้นปกติตามกฎเมืองครับไม่ยัดของ
ไม่ยัดของโอเคผลชนะยังไงครับ
เอ่อ
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดครับเล่นแค่
ใครเยอะสุดก็ชนะ
จนถึงเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ครับใช่ครับแล้วก็อ๋อใน fight one shot ไม่ใช่ปืนครับ
ไปเลยจุบเลยไป
ตายตายตาย
ตายนะแกล้งตาย
ตายตายเดียวตาย
ตายตาย
มึงเอาไงยิงปืนพี่ไปก่อนนะยิงปืนมีรถใช่ป่ะมาแล้ว
เฮียรถติด
7 นาทีนะเคส
เฮียรถติด
อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปช่วย
นะครับโอเค โอเคเดี๋ยวสภาจะค่อยถามทีละข้อนะครับเหตุผลในการ
ได้เลย
ทะเลาะวิวาทครั้งนี้ครับ
ไม่มีเหตุผลครับอยากเล่นเฉย
อยากเล่นกันเนาะโอเคครับมีเดิมพันไหม
ๆไม่มีครับ
ไม่มีเนาะกติกาแล้วครับ
fight ปกติอุ้มปกติเลยครับไม่กักแล้วก็
วันนี้15 คนบอก
ไม่เอา cooldown คุกแต่ไม่เก็บตัวหลุดครับเล่น fight ใหญ่อย่างเดียว
คนนะมาเลย
fight ใหญ่อย่างเดียวนะ
ใช่ครับแล้วก็ ปล้นปกติตามกฎเมืองครับไม่ยัดของ
ไม่ยัดของโอเคผลชนะยังไงครับ
อุ้ยเฮีย
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดครับเล่นแค่
ใครเยอะสุดก็ชนะ
จนถึงเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ครับใครเยอะสุดก็จะชนะ
นะ
เล่น2 วัน
เล่นช่วง peak time ครับสภา
เล่นใช่ครับ
ช่วง peak time ถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็คือไม่จำกัดนะครับก็คือใครมากกว่าฝ่ายไหนมากกว่าฝ่ายชนะเนาะ
ครับผม
ได้ครับ
แล้วก็ บัฟกันได้นิดหน่อย
อันนี้นี่ตกลงกันอีกไม่เป็นปัญหาเลย
โอเคใช่ไหมแปดเต่าไม่รุนแรงกันมากเนาะ
ถ้าอยู่ในกรอบในเขตโอเคครับ
ได้ครับได้
ไม่มีกรอบในเขตเนาะโอเคเดี๋ยวสภาสรุปครับเหตุผลในการทะเลาะคือทดลองกันเนาะเล่นกันนะ
ครับผม
เสร็จแล้ว
ไม่มีแต่คนอยากโดนเดือด่าวะ
ไม่จำกัด เนาะ cooldown ไม่นะ cooldown ไม่เอานะครับโอเคปล้นมายัดของเนาะแล้วก็เวลาเล่นกันเล่นไปอย่างเดียวนะครับไม่เก็บตัวหลุดเนาะ
แล้วก็
โอเคแล้วก็เล่นช่วง peak time เดียวเนาะช่วง
ที่บ้าน
ปกตินะครับ
ใช่ครับแล้วก็อ๋อใน fight one shot ไม่ใช่ปืนครับ
อ๋อนะโอเคอันนี้ตกลงกันได้เลย
นั่นแหละครับ
โอเคครับโอเคทั้ง3แก๊งเดี๋ยวสภามี cooldown ให้10 นาทีนะครับผม
ได้ครับ
โอเคเล่นให้สนุกแล้วก็อยู่ในขอบเขตของกฎนะครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับอย่าลืมส่ง GPS ที่ฮอลล์สภานะครับทั้ง3แก๊งเลยนะครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับเล่นให้สนุกครับเชิญครับ
นัดกันนะครับ
ตัวตึงเทพานะครับ
เหนียว ไปเอาเบอร์
ขอเบอร์กลางหน่อยเป็นคนติดต่อเดี๋ยวนัดสถานที่เล่น
เราไปรวมบ้านก่อนแล้ว
A few moments later.
เขาไม่ได้ยืนในรถนะเขายืนข้างนอกรถนะ
เรามีแค่นี้ใช่ไหม
น่าจะจอดเราเล่นเลยอ่ะไม่น่าบัฟเขาไม่บัฟรถนะ
เฮ้ยเขาไม่บัฟจริงเหรอ
เราไม่ต้องข้ามไปหาเขานะ
ขับไปดู position ก่อนนะตามพี่มัน
ไอ้หนุ่มอยู่ปะเนี่ยอ๋อกูดูว่าไปแล้ว
ได้เวลาที่หนุ่มต้องไป
อันนี้เราเล่นกับเขาแค่ peak time ปะ
ครับผมใช่
ไอเวลาอื่นก็ไม่ตีตัวหลุดใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ตี
กี่วันนะพี่
เราหน้าเข้าทางนี้นะเนี่ยทางนี้เห็นนะผมเห็นรถ
ที่จะเล่นตรงไหนเล่นเลย อย่าไปเล่นอย่าดันไปเล่นตรงรถเขานะเสียเปรียบนะ เขาอุ้มขึ้น
ตรงนี้ได้เปรียบป่ะมาจิน
เนินถ้าเล่น ถ้าเอาง่ายต้องเล่นในลานจอดรถ
เหี้ยชนกะไม่เอาทรงไปเล่นในลานดีกว่าป่ะนี่มันเหมือนต่ำ
ต่ำขวาเข้าไปในลานนี้ไว้เข้าไปในลาน
โอเคในลาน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 กลัวบัมกันเองเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยอะนะเยอะนะอย่าประมาทนะ
เข้าไปในลาน ไม้หนึ่งลงไม้หนึ่งลงไม้หนึ่งพอดิพอดิไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งลง
ไม้หนึ่งไม้หนึ่งลง
ไม้หนึ่งลงไม้หนึ่งลง
ไอ้หนุ่มมึงไม้หนึ่งอะ
ไม้สองลงมา
ไม้สองไม้สอง
มีสามลงมามีสามลงมามีสามลงหมดเลยลงหมดเลย
ลงหมดลงหมด
ลงหมดเลย
โอ้ยลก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 
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยชูเพื่อนหน่อยโอเอส
ไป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 
เอาศพเขาด้วยเอาศพ
เฮ้ยชูเพื่อนหน่อยเฮ้ยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนกักศพเขาด้วยเห็นเขาตายปะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มโดนเอาไปหนุ่มโดนเอาไป
ผมเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง
ดักหลังบ้านเพื่อนตรงกลาง
แล้ว
ชูเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อนเลยชูเพื่อนได้หมดเลยชูเพื่อนได้หมดเลยชูเพื่อนเลยชูเพื่อน
ไหนกัน
อุ้มไปก่อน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 
ไปเลยชุบเลยไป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 
ตายตายตาย
ตายนะแกล้งตาย
ตายเทียวตายเทียวตาย
ตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยไปชุบเพื่อนอีกเฮ้ยไปชุบเพื่อนอีกเพื่อนอีก
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนพี่เลียวเรียกเพื่อนพี่เลียวเรียกเพื่อน
เฮ้ยมาเล่นหน่อย
เรียกคนเดียว
ข้างหลังข้างหลังหน่อย
ดีเลยไปกักข้างหน้า ดันมาดันมาดันมา
พี่เพื่อนเพื่อน
ไอวิทไอวิทวิทวิทมาเล่นพี่ วิทหลังวิทหลัง
เยอะมากจุบอยู่จุบอยู่
พี่หลอพี่หลอเอาเลยเอาเลยครบครบ
ที่ตัวเองอย่าลืมนะที่ตัวเอง
อุ้ยเฮีย เต็มหัวเลย
ตาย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 
เพื่อนตายดันดันหน่อยช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตาย เอ้ยเอาเลยเอาเลย ระวังหลังระวังหลังแก
ดูเพื่อนแล้วอุ้มศพเขาไว้อุ้มเพื่อนแล้วดูศพเขาไว้
อุ้มศพในดีจับศพในดีเขาตายอ่ะอุ้มดิ
เอาศพไปกลางลานเอาศพไปกลางลาน
มาจีมามาจีได้ปะ
เขาจะอยู่บ้านเรา
เป็นมีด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 
เอาศพมาไว้กลางลานเป็นมีด
ไม้เอาหน่อยไม้เอา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คุยกันพี่คุยกันคุยกันคุยกัน
มาเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
รอ
เบิร์ดเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาศพ
เฮ้ยเขาเกิดคนหนึ่งไม่
ออกไหมรวมให้เป็นจุดหน่อย
เข้าวอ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 
ปากออกเดี๋ยวปากออกปากออกมีสามบอมีสามบอคุยกันคุยกันมีสามบอมีสามบอ
คุยกันหน่อยมีคุยกันยัดไปเลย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 เฮ้ยใครที่อยู่ตรงนี้อุ้มคนละศพอุ้มคนละ
จับกลุ่มจับกลุ่ม
ถือคนละศพจับกลุ่มห้าเร็ว
เข้าวอเข้าวอ
เข้าวอด้วย
ถือคนละศพจับกลุ่มห้าเร็ว
เหนียวเหนียวตรงนั้นมีไหมเหนียวมีไหม
มีสี่ศพพี่มีสี่ศพ
อยู่ตรงไหน
ข้างโฮมโปรพี่มาไงไม่คนเราน้อยกว่าเขามันเหลืออยู่แล้วเหลืออยู่แล้วเอาศพไปแอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องแอบแล้วมา
มีศพนึงมีศพนึง
ทุกคนถือคนละศพพอแค่นั้น
ฟัง
พี่เอางี้ฟังพี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้ห่อฟังพี่ตอนนี้จับคนละศพก่อนแล้วทีนับกี่ศพ
จับกลุ่มห้าจับกลุ่มห้า
เป็นอีก
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
ครบไม่
เร็วเราต้องมีประมาณ17คนอะเอาเร็วเร็วเร็วจับกลุ่มห้า
เดี๋ยวขอซ่อมรถนะพี่
ศพที่
เดี๋ยวเพิ่งเหนียวมาจับก่อน
จับก่อนจับก่อนอุ้มเหนียวอุ้มศพไปนะ
อ่ะครบนะ17นะกี่คน17ครบนะ
17ครบ
ครบครบ
จะซ่อมรถกันก่อนไหมค่อยห่อ
เตรียมรถเตรียมรถไปเตรียมรถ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 ไปไปไป
ทีเดียว
ไปแยกกัน
แยกกันก่อนก็ได้แยกเลยใครไม่ต้องเตรียมก็แยกเลยก็ได้ ใครไม่ต้องแยกกูคันนี้นี่หว่ารถกูเนี่ย
ให้หนูพาลุงไป
เบิกรถเออเฮียอะไรเนี่ยไอ้ดุมไอ้เฮีย
เอางี้ทุกคนซ่อมรถแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกให้ห่อตอน10 นาทีเห็นปะ 4 ทุ่ม 10อ่ะแยกนะตอนนี้แยก
ซันดี้ชอซันดี้ชอ
ห่อทุกคนไม่มีปืนช่วยนะห่อทุกคนเลยเล่นอุ้มไปเลยเล่นลาก
ไม่คิดจะเอารถสี่มาแบบมาใช้ลากให้เป็นประโยชน์เลยแบบรถสองนั่งหลังอะไรประมาณเนี้ย หรือไม่จำเป็น
ฝั่งลงยังอ่ะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย เล่นปืนได้นะทีโอปิ้งเล่นปืนได้
ได้
กูเจอฮอที่คุกใหญ่นะ
กูจะไปจากบ้าน MC แล้วก็จะไปโผล่ค่ายทหารนะ
ไปอยู่แถวคุกใหญ่เลย
ฮออยู่คุกใหญ่
เดี๋ยวอยู่กังหัน
แยกหน่อยแยก1 2 3 4 5 6 7 8 9หน่อย แยกให้ทั่ว
เขาน่าจะไล่เคสไอ้นู่นก่อนเพราะว่ามันใกล้เวลาน่าจะเยอะกว่า ตรงไหนอะพี่ อยู่หน้าพระหน้าคุกเยอะเยอะหลายคัน
รอหน้าคุกอยู่รอหน้าคุก
พี่ถ้าโดนถ้าปืนโดนอะขับออกไปก่อนเลยนะอย่าเสี่ยงนะ
มาจินมึงเหินยอดแล้วมึงก็เหินไปเหินมา
พี่ชาลินไอ้ตรงท่าเรือยังมีอยู่ป่ะพี่
เนี่ยล่อฮอมาแล้วเล่นอยู่ในเมืองกำลังออกนอกเมืองแต่น้ำมันจะหมดอ่ะมีใครเทรดปะรถเทรดได้ไหม
แล้ว
ผมเติมไม่ได้
โดนหน้าคุกอ่ะ
อยู่ในเมืองใช่ไหมเนี่ยจะได้ต่อเข้าท่าเรือ
ไอออกคุกไปแล้วบ้างปะไม่รู้ใครอ่ะ
ออกแล้วพี่ออกมาแล้ว
เออันเจลพี่ทีทีเพิ่มให้หน่อยดิพี่ทีไม่ได้เอาเพิ่ม
ไม่ต้องอะไรเดี๋ยวน่าจะออกพร้อมๆกับ
อ๋อเหรอ
มาจินหลุดแล้วใช่ไหมดีไปนะฮอมันแท็กอยู่ฮอมันแท็กอยู่ไม่เป็นไรมึง
เอาไงยิงปืนพี่ไปก่อนนะยิงปืนมีรถใช่ป่ะ
มาแล้ว
เฮียรถติด
7 นาทีนะเคส
เฮียรถติด
ไออยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปช่วย
ว่างบ้านผมอยู่ท่อเอาน้ำมันมาเติมให้หน่อยดิ
ใครว่างไปลงไปในท่อ
สะบัดคอลงมาท่อ
จริงขึ้นมาเดี๋ยวลงล่างขึ้นมา
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ท่าเรือเลยพี่
ถ้าใครต้องการความช่วยเหลือบอกนะ
ชานินอ่ะเอาน้ำมันแม่ชานินหน่อย
กำลังไปพี่
หากันเลย
เฮ้ยผมโดนแถว บ้านแมคคานิงบ้านแมคคานิงเรียบร้อยแล้วนะเกมแล้วนะ
ขอ
เกม
ช่วยดีหน่อย
โอ้ยเกมพอเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์รถติดโคตรเฮียเลยแม่งเอ้ย ไอเฮียเหลือไม่ถึง10 นาที โอ้
หมายเลขอะไรครับดัง
หมายเลขอะไรอะคะ
ๆหมายเลขโทรศัพท์ครับหมายเลขโทรศัพท์
44878ค่ะ
เฮียมาก
Yeah. One shot เว้ย